แทบเป็นลมไหมน้อง ตั้งแต่เมื่อคืนกลับ5 ทุ่มมาดูเลย นี่เปิดบินให้พี่เลยวันนี้ออกมาสายแล้ว เซ็งเลยไก่ทอง
อืม
11หน้าคง
ไม่รู้เหมือนกันเดือนหน้าเดือนอะไรจ๊ะ
กันยา
โอ้ยตุลายังไม่มีเลยทุกวันเนี้ย สมัยก่อนเราตุลามีแล้วก่อนตุลามีแล้ว ทุกวันนี้ว้ายปีใหม่ก็ยังเหมือนป่าช้าอยู่เลย
เหมือนมองมาเล็ก
No, but very good.
ไม่รู้วันไม่รู้เดือนไม่รู้ปีหรอกลุงนะคือรู้ถ้าถามว่าร้านเหล้าร้านไหนกินอร่อยนะมันลุงก็รู้ คือกินเหล้าเนาะ
บ่ค่อยฮ้อนปานไหน นั่งอยู่ในกินในห่ม แต่ว่า ไปเปิดพัดลมไง ถ้าออกจากแดดเนี่ยฮ้อนคัก
แรงเดินต่อ
พอแต่ไม่กินแล้วนะ
ความมีอะไรก็ยากทำมาหากินยากหมด
เงียบเนาะพัทยาเนาะ
จ้ะ
เงียบเนาะพัทยา
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้มานานละหลายปีแล้วพี่หนูอยู่พัทยามา20
เนาะ อืม
กว่าปีแล้วนะเนี่ย
จ้าก็เงียบ
โอ้ยทุกวันนี้แย่กว่าพี่
อืม ว่า ร้านบาร์ร้านไหนบ่ค่อยมีลูกค้าอืม
ไม่ค่อยมีหรอก เมื่อก่อนนะโอ้ยแต่กบกบกบมวนอย่างนี้มือนี่บ่
อือฮึ อืม
ฝรั่งบอก
อืม
ฝรั่งมันบอกว่าประเทศไทยอ่ะ ปล้นมัน
อืม
เงินทุกวันนี้นะลงมา
เงินไทยมันแข็งโพด
ใช่
เงินออสเตรเลียเดี๋ยวดู20 บาท70 สตางค์อืมอืม
ปักปักปักกันเลย ฝรั่งนะเงินอ่ะ
เงินหยังลดเหมือนนะ
อืม
มันก็บ่ใครอยากมีนักท่องเที่ยวหรอกเขาก็ไปทางอื่นนำบ่
เอาเมืองนอกเขาก็เจอเศรษฐกิจไงพี่เข้าใจไหมประมาณนี้เอาแล้วเงินแลกไม่ได้
อืม
ใครก็จะอยากมาใช่ไหมล่ะ
บ่มีคนอยากมาเนาะ ไปนั่งร้านบาร์เนาะ
ทุกวันนี้เขาไปนู่นไอ้พม่าไป
อืมไปพม่าไปลาวไปเขมร
เขา เออมอทิพมอทิพแล้ว
อืมอืม น่ะ ไปนั่งร้านบาร์เนาะเว้ากับพวกฝรั่งกัน มีแต่คนว่า บ่มาอีกแล้วเมืองไทยเพิ่น
ใช่
อืม มันแพง
อืม
อืม
นี่ถ้าเจอคำนี้นะ
อือฮึ
Thailand expensive more than my home now.
More than one?
She said มันมี You say the customer talk with her. ฝรั่ง people say Thailand expensive more than they house in the more than they country, more than they town, more than that, you know. Like when we go Phuket, right? We go to Phuket,
ทุกวันนี้
expensive to same Australia,
กินของภูเก็ตไม่ได้
the same price Australia, everything.
ราคาขึ้นแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอะไรเลย แพงหมดทุกอย่าง
One beer, $4.
เมื่อก่อน ว่ากินได้นะ
Small beer, $4.
แล้วนั่งอยู่ใน มอเตอร์ไซค์
ถ้าซื้อเบียร์ ถ้าไปเที่ยวภูเก็ตนะ
อืม
เบียร์ขวดหนึ่งอ่ะ
ภูเก็ตแพงกว่าอยู่เบียร์น่ะ
ภูเก็ตนะไปเที่ยวภูเก็ตนะเบียร์ขวดหนึ่งขวดเล็กๆอ่ะตีเป็นเงินออสเตรเลีย4 ดอลลาร์
อ๋อ
เท่ากับบางทีแพงกว่าออสเตรเลียอีก
ไอ้ถนนคนเดินของภูเก็ตเขาเรียกอะไรถนนอะไรวะ
ป่าตองใช่ไหม ป่าตองซอยบางนาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูเคยไปสองรอบแล้วหนูก็ไม่ไปอีกเลย
อืม
ตามบาร์ยังอ่ะถูกสุดพี่ขวดละ90 บาทนะที่หนูไปเที่ยวนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
โรงแรมถ้าเป็นหน้าโลอ่ะหาคืนละพันมีอยู่นะมีอยู่นะหน้าโลนะ
อืม อืม
เจาะจงเฉพาะเป็นหน้าโล
แพงจริง
แพงภูเก็ตอ่ะแต่พัทยาก็ยังอันนี้อยู่
ฝรั่งเจ้าของร้านยายเอาเก็บถ้วยได้เปลี่ยนที่แซ่บแท้เบ้อเลยสมัยจันเลย
เก็บถ้วยแล้วอ่ะ
เอาอีกถ้วยเอาอีกถ้วย เอาอีกถ้วยเหรอ
จ้าป้าที่แซ่บแท้เอาจะถ้วยแน่เห็นว่านี่
ไอ้ถ้วยเนี่ย
จ้า
เออแซ่บ
เอาขนมเค้กใส่น้ำด้วยอย่าเอากระถ้วย
แซ่บหลาย
Very delicious. Beautiful. อร่อยมากๆ
อะไรมากมาก
แซ่บเนาะ
แล้วของกินไก่ตัว
Very good.
ถ้าไม่ได้ออกจากกินแล้วต้องกินมาเลยตัวความแซ่บ
ส่วนมากกินเหล้านะคะ
หนูกินได้หมดแล้วขอให้เป็นเหล้า
เอาล่ะ
ยกเว้นพวกสปายพวกอะไรเนี่ยหนูกินไม่ได้มัน heartburn
เหรอคะ อ๋อ
มันหวานอ่ะแล้วมันกินไปมัน
มัน heartburn เป็นยังไง
เหนียว
มันตีขึ้นเหรอคะ
มันเป็น มาเรียนกินนะ
<laughs> ไม่เคยเป็น
มันก็จะติดเสียดแน่นๆหน้าอก
อ๋อเหรอคะ ของซ้ำหมดเลยนี่ที่บอกไงมันแซ่บ อืม ถามว่าเป็นคนกินไหล
ใช่
คนกินไหล
เออกินแล้ว ก็เป็นคนกินเยอะแต่หนูแค่เสียตรงที่หนูเป็นคนกินช้า เป็นคนกินช้ามาก
อืม
ไปนั่น ถ้าอยากให้เร็วคือให้อิ่มมาดีที่สุด ใกล้อิ่มแล้วดาใกล้อิ่มแล้ว
อืม เลิศ กินอยู่ข้างถนนนี่
เออไม่ได้ดีกว่า
ขนมเส้น
นี่แล้วอ่อน เราจะไปดูนั่นก่อนไหมแล้วก็เลยขึ้นมาเนี้ย เรา13เออเพราะว่ามันออกตรงนี้มันตีนี่แหละเพราะว่ามันเป็น one way อะ one way this way เอาตรงนี้ไปมันก็จะมาขายของเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้พอดีไง เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เอ้ยเสียเวลาถ้าเราไปตรงนู้นปุ๊บ เราไป เออ แล้วตรงนั้นน่ะเราทราบมันมีพ่อยืนรอขอเงินทุกวันทุกวันทุกวันนะตอนกลางวันนะพ่อน่ะ เข้าใจใช่ไหมว่าพ่อ แล้วก็ปัดปุ๊บโดนละ เออน่ะ นักท่องเที่ยวโดนประจำอ่ะ เขาใส่หมวกกันน็อกก็ยังไปกวักเขานะพี่ไม่เข้าใจแต่พี่ไม่พี่ไปก่อนเวลาพี่เมาแล้วพี่หลุดพี่ชอบด่าตำรวจ
ฮัลโหลอ้อ
ก็เขาหาเงินเนาะ
จ้ะ
ว้ายหาเงินเกาะ น่าเกลียดเกิน
จ้ะ
<laughs> ถ้าไปเห็นตรงสมุยยิ่งจะเยอะ
อืม
อ๋อสมุยมีเหรอทุกวันนี้ตำรวจ
แสดงว่าไอ้นี่มันบ้านะอ้อนะ
โหเยอะเลย
เมื่อก่อน
สมุยอ่ะเขาดัก ที่งวดก่อนยายกับพ่อใหญ่ไปเที่ยวสมุยใช่ไหมคะเขาดักพวกฝรั่ง
จ้ะ
ดักเอาเงินเต็มเลยรอจ่ายเงินเป็นคิวยาวเลยอ่ะ
เหรอ เมื่อก่อน
แสดงว่ามันบ้านะ
แล้วเขาอีกโปลิส
โซนไหนตรงไอ้อะไรวะ
ยายไม่รู้หรอกโซนไหน
พี่ไปตรง ยายไปตรงอาร์คบาร์ไหม
ไม่รู้จัก
มันอยู่สมุยนี่แหละ
เหรอคะไม่รู้จัก
ลงจาก airport ไป ไม่นานอ่ะแล้ว
ยายไม่รู้จักเลยยายรู้จักเฉวง
มันอยู่สมุยเพราะว่า เหรอหนูไปหนูอยู่แต่อาร์คบาร์มันเป็นบาร์
เหรอคะ มันเป็นยังไงอ่ะมันตรงไหนคะยายไม่รู้จักค่ะ
แล้วมันตามมาแล้วเหรอ
ยายไปเที่ยวเฉยๆยายไม่รู้จักที่ไหนเป็นที่ไหนพ่อใหญ่พาไปก็ไป
ก็ไว มันจะผิดนัดนะอ้อนะ
อืม
ตรงนั้นหนูไปแล้วมันไม่มีแล้วหนูก็ขี่รถคนเดียวหนูขึ้นเขาลงห้วยมันก็ไม่มีด่านทุกวันนี้มันมีแล้วเหรอ
อืม มีเยอะมากเลย
โอ้ตายแล้ว
เห็นฝรั่ง
อืม
แต่ครั้งอะ
กับคนไทยเราเนี่ยยืนรอจ่ายเงินตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงถนนใหญ่เลยค่ะ
เขามากับใครคนเดียวเหรอ
แต่เชียงใหม่ก็เป็นเหมือนกันนะเชียงใหม่เยอะมาก
ค่ะ อือฮึ
อืม
พ่อใหญ่ยังพูดว่าโหตำรวจรวยเลยจับแบบนี้
เออประมาณละ
<laughs> พ่อใหญ่พูด
อืม
หัวหนูเหรอ อะไรก็ช่างถ้าโดนอะไรมาปุ๊บก็จะยืนแล้วทำหน้าเลย
จ้ะอ้อกับใจ
อือฮึ
อะไรนะอ้อเนาะ
พี่อะตำรวจเป็นคือพี่ต้องทำไงไอ้ดาตำรวจก็ตลอดถ้าเพื่อนจะมาถ้าไปปุ๊บจะเห็นจะเจอปุ๊บงานจะอยู่เจอแบบ เหมือนกูไม่มีความรู้สึก
อืม
จริงนะดาแล้วพี่อะมันเป็นคนไทย
Yeah.
แสดงว่าเป็นอะไรมันบ้าแล้วนะอ้อเนาะ
เรารู้เราต้องแบบ รู้เลย
This one black
อืม
pork.
อิ่มมันอะเป็นพวกน้ำ
อ๋อไม่ใช่ก็สี่ห้าสายมันไม่รับแค่แป๊บเดียวอ่ะ
อืม
ไม่เรามาเติมเงินมันไม่รับสาย
จ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวดามันเราไปทำธุระ แล้วขี่รถเลยไปตรงนู้นพี่รู้อยู่ว่าโทรไปตามมัน
จ้ะ10 โมงจ้ะ
มันก็ต่อยไปรษณีย์เอง เอ้ยเมื่อก่อนเขาเรียกซอยยามาโต้นี่หว่า ชื่อทรงชื่อซอยสมัยก่อนที่รู้หมดทุกวันนี้ไม่มีละ ชื่อเรียกเป็นซอยเอา อ่ะเก็บตังค์ตังตก ตังตก
อ๋อ
มองแล้วก็ไม่ทัน แค่ตังตกเก็บไปละ เท่าไหร่อ่ะ ฮะ สองจานนะ
จ้าจ้าโอเค
อืม แซ่บ ไปแล้วบอก
ไปแล้วจ้าเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูโรงเรียนจะเรียน
ตรงนี้ได้จ้ะเด้อ
จ้า โอเค
พอกันอีกใน YouTube พุ่นละเฮาอ่ะ
จ้าเดี๋ยวหนูจะทักไปอยู่
โอเค
Bye, darling.
บ๊ายบาย
Bye bye.
อ๋อแต่เกือบยังสมหวังตอนนี้
เข้าไปดูแกรถเดี๋ยวเขากินเดี๋ยวแกจะกินจระเข้ให้ดู
อือหือ
อันนั้นจีไอ้คอกระดาษโชว์ คอกระดาษ
Sexy girls.
Beautiful girl.
Mm.
Very friendly.
แบ่งเก็บพัดลมเป็นตัว
อีกคนนั้นมันอยู่